สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีอำเภอบางกรวยค่ะ นะคะ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะเมื่อกี้จอดรถมาในด้านหลัง นี่มีทางเข้าถ้ำด้วยนะถ้ำเสือ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นะคะโบสถ์สวยงามมากค่ะ นะคะ ทางเข้าไปสู่ ตลาดน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดใหญ่นะคะ ของกินอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ
อร่อยมาก
แล้วน่ากินเท่าไหร่อะคะ
50 บาทค่ะวันนั้นหนูสั่งซื้อไปให้พี่สาวก็ทอดมันตัวเองไม่ได้กินเลย
โอ้กระทงใหญ่ <laughs>
เราอยู่ใกล้ไงซื้อไปให้คนไกล
อ๋อเป็นปลากายไหมคะเนี่ย
เออปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนโอ้ดีจัง
พี่คะเอาอันนี้ด้วยอันนี้เพิ่ม
หมูสะเต๊ะนะคะโอ้โหดูน่ารับประทานมากขายไม้ละ5 บาทเท่านั้นเองนะคะ ชุดเล็กก็คือ60 บาท12 ไม้นะ น่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวต้องมาซื้อละขนมครกแม่ประภานะคะ เป็นขนมครกข้าวกล้อง นี่ทำจากข้าวกล้องเหรอคะสีแดงอ๋อ
ข้าวไรเบอรี่จ้ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กล่องละ20เองใช่ไหมคะ นี่ร้านไก่ตะเกียบ ทอดสมุนไพรมีไก่มีกุ้งนะคะมีเห็ด เห็ดก็25เห็ด ต้มปลาต้มไก่30-40เองนะคะไม่แพงจริง ก็มีราดหน้าหมูหมักป้าติ๋มวัดตะเคียนโอ้ น่ากินมากไม่แพงค่ะ40-50ขนมเบื้องโบราณ กล่องละ20แม่ต้อย ขนมบ้าบิ่น โอ้ขนมคุณยายก็มีเนาะอร่อยทั้งนั้นเลย
อร่อย
ใช่ใช่ นี่ทุกอย่าง10 บาท ข้าวเหนียวสังขยาหน้ากุ้ง หน้าพุทราก็มี ข้าวเหนียวดำตะโก้ไม่ใช่ ข้าวเหนียวถั่วดำขนมชั้น ตลอดจนหม้อแกงก็มี
ขนมหม้อแกงกับอันนั้นน่ะ
มีคนซื้อเยอะเลยนะคะ
ไม่ใส่ถุง
เขาใช้วิธีการ ใส่ของ ขึ้นมาให้ลูกค้า แล้วก็จ่ายเงิน โอ้ วิธีนี้น่ารักมากโบราณดีนะคะเขามีเหมือนถ้ำนะคะ ให้ลงไปนะคะทางเข้าเป็นเสือนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะคะว่าเขาทำอะไรกัน ทางออกก็จะเป็น รูปมังกรนะคะ นี่ อ๋อเขามีปีศักราชปีชวด มีทุกปีเลย มีพระพิฆเนศด้วย อ๋อเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันแม่นะคะ 12 สิงหาคม 66 คนจะเยอะหน่อยนะคะ เนี่ยเขาให้ นะเดินลอดโบสถ์ นะคะ นี่ปีฉลู ปีขาน ปีเถาะค่ะ ปีมะโรง ค่ะ ปีมะเสง เต่าอายุยืนนะคะ อ๋อมีการโยนเหรียญ เสี่ยงทายเนาะทำบุญ นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้ มีเรือด้วย อ๋อรอบนอกนี่ก็จะเป็น มีนักษัตริย์ต่างๆปีวอกค่ะวอก ปีละกา จอปีจอ แล้วก็ปีกุล ปีกุลแล้วก็ จะเป็นทางออกแล้วค่ะ
ดังนั้นก็แนะนำปัจจัยนะเอาไปสิ่งสังขรแล้วก็
นี่ทางออกก็จะเป็นรูปนี้เลยค่ะ
สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็
รูปมังกรมีเขี้ยวใหญ่
มีความสะดวกสบาย สู่ญาติโยม ที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกับเรา
สวยงามนะคะวัดนี้ มาเที่ยวกันได้นะคะ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนี่จะ
ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถ
คนจะเยอะขายของเยอะนะคะ